นี่พามาเบิ่ง แหน หนุ่ยเอิ้นแหนเป็ดบ่ แต่ว่าเบิ่งใน YouTube เขาเอิ้นว่า แหนแดงพื้นบ้าน แต่มันจะมีพันธุ์ที่เกษตรเขาไปปรับปรุง ไปนั่นใหม่ดอกมันสิใหญ่กว่านี้ มันจะเป็นปุ๋ย เขาสามารถขายได้โลละ200ถ้าเขานั่นแล้วพอดีก็เลยมาดึงผักบุ้งขึ้นนำ ปรากฏว่าผักบุ้งนี่งามขนาดยอดอ่อน ดึงเอา แต่ก่อนนี่ยามนี่มันสิบ่ได้กินเพราะว่าบงสิกินยอดหมดเลย แต่ว่ามื้อนี้ สังเกตเบิ่งแล้วดึงขึ้นมาโอ้ยอดงามอ่อนอ่อนยาว นี่ลางหม่องเขาก็เอิ้นแหนแดงอยู่ แหนแดงแต่ว่าเป็นพันธุ์พื้นบ้านเนาะ มาตักไปให้ปลา <laughs> พอดีจะเป็นแหนแดง อีหลีเขาว่าเอาไปตากแดดแล้วก็เฮ็ดปุ๋ย ผสมกับดินปลูก งามว่าซั่น มันสิทำกันกับปุ๋ยยูเรียว่าซั่นเขาว่า <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นแบบอันนั้น อยู่ ยังตลาดเขาบอกว่าเขา ให้ฟรี3 โลว่าซั่น มื้อนี้ไป ตัก แหน ตักแหนเป็ดหรือแหนแดง มื้อนี้ได้2คุ ถัง เอามาลงแล้วคู่หนึ่งปลากำลังกินอยู่ ปลากำลังกินอยู่ กำลังตอดยุบยับยุบยับอยู่